วิธีพลิกชีวิตด้วยพลังควอนตัม คุณต้องรู้ก่อนว่าในโลกของควอนตัมคือทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นไปได้ทั้งหมด ในโลกของควอนตัมในโลกของพลังงานคือไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะ ถ้าเกิดคุณ เคยศึกษาเรื่องนี้มาบ้าง คุณอาจจะเคยได้ยินที่เขาบอกว่า มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นรูปเป็นร่างจนกว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งไปสังเกตมัน ถ้าหากคุณต้องการที่จะสร้างอะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นในโลกกายภาพของคุณ เออ โดยที่คุณเข้าใจในเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์ในเรื่องของกฎแรงดึงดูด ในเรื่องของกฎจิตวิญญาณต่างๆอ่ะสิ่งที่คุณจะต้องมีแล้วขาดไม่ได้เลยก็คือ คุณจะต้องมีพลังโฟกัส พลังโฟกัสก็คือคุณจะต้องให้ความสนใจหรือเพ่งความสนใจไปที่มัน มากเพียงพอ ความเข้มข้นต้องมากพอ แล้วระยะเวลาที่ใช้ก็คือจะต้องนานเพียงพอด้วย คนส่วนใหญ่เวลาที่ เรา ต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตอะไรบางอย่าง แล้วเขาอาจจะมุ่งความสนใจ กับสิ่งนั้นน่ะ พอมีแรงฮึดขึ้นมาเขาก็โฟกัส พอกลับไปใช้ชีวิตประจำวันแบบเดิม มันก็ทำให้เขาหลุดโฟกัสออกไป คนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ เขาไม่สามารถที่จะโฟกัสมันได้มากพอ แล้วก็นานเพียงพอ บางคนนะ กว่าที่เขาจะเปลี่ยนชีวิตได้อะ การพูด affirmation หรือว่า self talk เนี่ยเขาพูดมาเป็น สิบ ปี ถึงสามารถที่จะเปลี่ยนความเชื่อดั้งเดิม เปลี่ยนตัวตนเดิมของตัวเอง จนสามารถจะสร้างชีวิตใหม่ในแบบที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่กล้วยไม่อยากให้คุณละเลยนะ ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะพลิกชีวิตของคุณ ซึ่งมันทำได้แน่นอนอยู่แล้วเพียงแต่มันอาจจะใช้เวลาแตกต่าง แต่ละคนใช้เวลาแตกต่างกัน เพราะพื้นฐาน ความเชื่อดั้งเดิม เออ ตัวตนเดิมของเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเปลี่ยนง่าย บางคนเปลี่ยนไม่ค่อยง่ายนะ แต่ทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณโฟกัสในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เข้มข้นมากพอ คุณไม่วอกแวกอ่ะ คุณไม่ถูกดึงความสนใจออกไปข้างนอกอ่ะ แล้วใช้เวลานานมากพอ คุณจะสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณได้แบบสามร้อยหกสิบ องศาเลย เปลี่ยนได้ทุกอย่างที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นกล้วยขอเป็นกำลังใจให้กับพวกคุณทุกคนนะคะ ที่กำลังต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตใหม่ แล้วกำลังที่จะ ฝึกใช้พลังพวกนี้อยู่ มันเป็นพลังที่คุณสามารถเอามาใช้ได้จริงในชีวิตอ่ะ มันเป็นของคุณ มันเป็นสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในตัว ถ้าเกิดคุณเกิดมาชาตินี้แล้วคุณไม่ยอมใช้มันกล้วยว่ามันเสียชาติเกิดอ่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจที่จะศึกษาเรื่องของพลังควอนตัม พลังจิต กล้วยมีคอร์สนะคะ ชื่อว่าควอนตัมแห่งจิต คุณสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ กล้วยค่ะ เภสัชกรสอนสัจธรรม เภสัชนอกกะลา เภสัชนอกกะลา จ่ายยาสัจธรรม สวัสดีค่ะ